หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ วันหนึ่ง มีคนโทรศัพท์มาจากต่างประเทศ เพื่อขอคำปรึกษาว่า ภรรยานั่งสมาธินานครั้งละเป็นวัน บางครั้ง 2-3 วันยังไม่ยอมพูดจา ข้าวไม่กิน น้ำไม่อาบ ไม่สนใจครอบครัว ต้องการจะพามาให้ผมช่วยแก้ไขให้ เมื่อพบกัน ภรรยาของเขาก็นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นจริงๆ จึงเข้าไปถามว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน หรือสอนให้เราอยู่กับอดีต เธอตอบว่าอยู่กับปัจจุบัน จึงถามต่อว่า แล้วปัจจุบันที่เรายังมีภาระสังคมครอบครัว เราย่อมต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากสังคมใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ จึงถามอีกว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่รับผิดชอบใช่ไหม เธอบอกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณยังอยู่กับสังคมครอบครัว คุณย่อมต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดใช่ไหม รับปากได้ไหมว่าจะอยู่กับปัจจุบันและทำตามพระพุทธเจ้า เธอก็รับปากผม แต่ปรากฏว่าเมื่อเธอกลับไป ทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เธอยังคงเข้าฌานต่อไป และไม่ใส่ใจครอบครัว การปฏิบัติอย่างนี้จึงไม่ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองที่ถูกต้องเลย ในเมื่อเรายังเป็นฆราวาส ยังมีครอบครัว สามีย่อมต้องทำหน้าที่สามี ภรรยาต้องทำหน้าที่ภรรยา ลูกต้องทำหน้าที่ลูก เวลาใดเป็นเวลาของครอบครัว ก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน ต่อเมื่อถึงเวลาส่วนตัว จึงจะฝึกปฏิบัติได้ อย่างที่ใจเราต้องการ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม